ทุกคนครับขอไม่เกิน5 นาทีนะครับเดี๋ยวต้องทุ่มแล้ว
ครับ ครับ ครับผม Can we be your last one สวัสดีครับพวกเรา last one ครับ
LAZ1 ครับ Yeah.
อ่า
สวัสดีครับ เป็นต่อ LAZ1 ครับ
สวัสดีครับผมมูล LAZ1 ครับ
ครับผมสวัสดีครับเจเลอร์ last one ครับ
สวัสดีครับผม Diamond Last One ครับ
แล้วก็จริงๆเรามีกัน5คนนะครับผมอีกหนึ่งคนก็คือต้าอูครับผม
ใช่ครับพี่โอ๋ครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับผมงานข้างในยิ่งใหญ่อลังการมากเลยแล้วก็วันนี้ได้เจอพี่ๆศิลปินพี่ๆดาราหลายคนเลยครับผมก็
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นนิดนึงครับผมตอนใกล้จะขึ้นโชว์แล้ว
เอ่อ
ใช่ครับ
ใช่
ได้ข่าวว่าวันนี้ LAZ1 มีขึ้นโชว์ด้วย มีอะไรพิเศษมาโชว์ไหมคะวันนี้
ใช่ ครับผมแน่นอนครับผมมีเพลงใหม่ของพวกเรามานะครับผมกับเพลงไม่ตอบเลยนะ
ใช่ครับผม
What's Matter นะครับผมตอนนี้ก็สามารถฟังได้แล้วนะครับทุกสตรีมมิ่งเลยทุกใน
ใช่ครับ
YouTube เอ่ยไม่ว่าจะเป็นแอปฟังเพลงอะไรก็ฟังได้แล้ว
ใช่มี challenge TikTok ด้วย
ครับผม
ใช่อย่าลืมไปเล่นกันนะไม่ยากเต้นไม่ยาก
ใช่ใส่แฮชแท็กว่า
ไม่ตอบเลยนะ
ไม่ตอบเลยนะ challenge ครับ
challenge ครับ
ใช่ครับผม
challenge TikTok นี่คือเข้าไปนี่ต้องได้ยินตลอด
อ่า
ต้องได้ยินครับแน่นอน
ตอนนี้เรียกว่าผลตอบรับเกินคาดมากๆ
ครับผม ดีมากดีมาก
ใช่ครับผม
เลยครับ
ใช่ครับผม
จริงๆต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าแบบไปเต้น challenge เพลงนี้ด้วยทำให้แบบเราเห็นเวลาเราเข้าไปดูใน
ใช่ครับ
TikTok เนาะก็จะแบบเห็นคนทำคอนเทนต์ตรงนี้เยอะมากเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ feedback
ครับผมไม่
ครับ
ดีมาก
ได้มีแค่เต้นเนาะจะมี
ใช
POV บ้างมีแบบ
่ ใช
ใช่
่
เล่นเล่นบ้าง
สามารถคิดคอนเทนต์เองได้เลย
ใช่
ใช่ครับผม
แต่ขอให้ติดแฮชแท็ก
ช่วงนี้พี่ก็ไม่ตอบเลยเหมือนกัน
อ่า
อ่า ไม่ตอบเลย
นอกจาก TikTok แล้ว
<laughs> ครับ
ยอดวิว YouTube
ครับ
ตอนนี้จะ3 ล้านแล้ว
โอ
ครับ
้
เป็นยังไงบ้าง
ดีมากเลยครับเป็นไง
มันดีใจมาก ผมรู้สึกดีใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นเพลงที่โอ้ยอดวิวค่อนข้างเยอะมาก
ครับสำหรับพวกเรา
แล้วก็ภูมิใจมากครับที่มาเล่นแล้วทุกคนร้องได้ด้วย
อ่า
ใช่ครับผม
มากเลยนะสำหรับเพลงนี้
ครับผม
ใช่ครับผม ไหลเรื่อยๆเลย
ปลื้มเลยไหมคะปลื้มเลยไหมคะ
ครับผมปลื้มเลยครับผม
ปลื้มโอ้ปลื้มมาก
ปลื้มมากครับ
คือจะบอกให้ว่าแต่ละครั้งที่ขึ้นแค่หลักแสนเราก็ดีใจดี่ใจสุดๆ
ใช
ใช
แล้วครับผม่
ใช่ ก็เหมือนประมาณว่าเราเต็มที่กับผลงานทุกชิ้นอยู่แล้วครับผมแล้วพอแบบกระแสตอบรับมันออกมาดีแบบเนี้ยมันก็เหมือนแบบเราเติมกำลังใจให้กับ
ใช่ ครับ
LAZ1 เองด้วยนะครับผมแล้วพี่อู๋เองที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้อาจจะแบบสบายใจไปด้วยเหมือนกันที่
ใช่ครับ
แต่วันนี้เขามาอัปเดตแล้ว
แบบว่า แต่เขามาอัปเดต
มาอัปเดต
วันนี้
ใช่
แล้วไม่อยู่แป๊บเดียวเพลงดังซะแล้ว
เข้ามานะวันนี้
อ่า
เออ
แต่ว่าวันก่อนที่เพิ่ง stage ขึ้น stage ลาซาด้าไปก็โอ้โหไม่ธรรมดา
ครับ
ครับ
ความสุข
ผม
ผม
มากยังไงบ้าง
วันนั้นเรียกว่าเป็นงานใหญ่มากๆของพวกเราเลย
งานใหญ่นะ
11 11
ครับแบบ ใช่ 11 11 ของ Lazada แล้วก็คนมากันแน่นทั้งสยามเลยวันนั้นแล้วก็เหมือนพอเวลาเราทำอะไรไปร้องเพลงหรือว่าพูดคุยกับทุกๆคนทุกคนก็แบบมี
ใช่
react กลับมาตลอดเลยแบบน่ารักมากๆค่ะต้องแบบขอบคุณทุกคนในวันนั้นด้วย
ใช่ ครับ
ใช่ครับผม
หลังจากนี้เราจะ อะไรพิเศษเจอกับแฟนๆอีกไหมคะ
ก็
ครับผม
มีงานเรื่อย
แน่นอนครับผมเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ปล่อยออกมาอีกเยอะแยะเลยครับผมใครคิดถึงต้าอู่ก็เตรียมตัวรับมือให้ดีนะครับ
คอนเทนต์ ใช่
อ่
ผม
ใช่ผม
เราก็ติดตามข่าวสารพวกเราได้นะครับผมใน
า
LAZ1 Official ทุก
LAZ1 Official
ๆใช่ครับ
แพลตฟอร์มเลยครับผม
ครับผม โอ้โห
โอ้โห
มีแน่นอนแต่ว่าคืออะไรนั้นคุณรอดูได้เลย
รอดู
บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยเข็มขัดสั้นนะคาดไม่ถึงอีก
<laughs>
อ่
แล้ว
เอ้
า
ย
นะครับผม
จริง
อะไรนะครับ ใช
ต้อง
ใช่ครับต้องช่วย
่
ไปถึงตรงนั้นได้เราก็ต้องมีอะไรแบบ
กันปั่นให้ถึง10 ล้านนะ
อ่
ให้
อ่า
า
ทุกคนได้
นิดนึงนิดนึง
ใช
ดูหน่อย่ละกันครับ
ครับผม
อ่า
อ่
อ่า
ใช
า
ตอบเล่ย
เป็น Behind the Scene กับ Behind the Song ที่พวกเราเพิ่งปล่อยกันไปนะครับจริงๆก็ทุกคนน่าจะเห็นถึงความเต็มที่ของพวกเรารวม
อ่า ใช่ครับ
อืม
ถึงทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนด้วยนะครับก็
ครับ
อย่างที่เห็นนะครับว่าเราเต็มที่ทุกกระบวนการจริงๆ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบในผลงานของพวกเราต่อไปนะครับ
ใช่ครับฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคร
ครับผม
ขอับคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บ